สวัสดีค่ะวันนี้ช่องบัวลักษณ์159ก็จะมาคุยถึงดาวเสาร์เดินวิปริตนะคะ หรือเดินวิคลคตินั่นเองนะคะเดินไม่ปกติ ดาวเสาร์นั้นก็เริ่มเดินมนแล้วนะคะตั้งแต่วันที่3มิถุนายนจนถึงประมาณวันที่18มิถุนายนคำว่ามนนั้นหมายถึงว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเคลื่อนไหว เตรียมพร้อมที่จะ เดินพักอีกครั้งหนึ่งในหลังจากวันที่18มิถุนายนนะคะ ก็ช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่18มิถุนายนนั้นเดินมน15วันเราจะคุยถึง3ลัคนาราศีก่อนนะคะ ซึ่งลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีนะคะ เราจะมาคุยถึงลัคนาราศีเมษกันก่อน ซึ่งลัคนาราศีเมษนั้นดาวพระเสาร์เป็นภพการงาน ในช่วงจังหวะ2ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่1มีนาคม2566จนไปถึง ประมาณ ปีพ.ศ. 2569 ประมาณนั้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพการงานก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ ผลประโยชน์จากการงานนะคะ แต่พอช่วงจังหวะ3ถึง18มิถุนายนนี้ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินวิปริตหรือเดินวิคลคติในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าวิคลคตินะคะ เดินผิดปกตินั่นเองไม่ได้เดินแบบธรรมดาทั่วไป ก็หมายความว่าเดินมน มนก็หมายความว่าย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยขยับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษ ก็จะเป็นอะไรที่คงที่ไม่ค่อยมีงาน ไม่ค่อยมีเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน ย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวไม่ค่อยเคลื่อนที่ ไม่ค่อยได้ แบบขยับขยายก้าวหน้า แล้วบางทีก็อาจจะไม่มีลูกค้าก็ได้ด้วยสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่มีเงินทองเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ส่วนหลังจากวันที่18มิถุนายน2566เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่23ตุลาคม2566ดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มพัก หมายถึงว่าดาวถอยหลัง จริงๆแล้วดาวมันไม่ได้เดินถอยหลังนะคะแต่หมายความว่า ดาวมันเดินช้าผิดปกติและดาวอื่นมันคือดาวเดินรอบโลกนะคะหมุนรอบโลกแต่โลกมันเดินเร็วกว่าโลกมันหมุนเร็วไปกว่าดาวเสาร์เลยกลายเป็นว่า ช้าแล้วก็แบบเดินดูว่าคล้ายถอยหลังนั่นเองนะคะ เมื่อดาวถอยหลังทำให้การงานก็เริ่มที่จะมีปัญหา มีการที่จะชะงักในเรื่องราวของการงาน หรือการงานก็อาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะกลับไปหางานเก่าๆที่เคยค้างคาที่ยังไม่สำเร็จ ต้องนำมาปรับปรุงมารีโนเวทมารีไซเคิลมานำมา คิดพัฒนาให้มันทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ แล้วก็มีความ รุดหน้าไปนะคะ ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีการที่ต้อง มีปัญหาในเรื่องการงาน งานไม่ได้ดังปรารถนาชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หลังจากนั้นก็วันที่ 24 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน ดาวก็จะมนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มนเป็นเวลา 14 วัน ก็หมายความว่าหลังจากที่พักแล้วก็จะมีการย่ำอยู่กับที่อีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าก็ นิ่งเคลื่อนที่ช้าๆ ก่อนที่จะ เตรียมตัวขยับเดินหน้าเป็นปกติต่อไปหลังจากวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เพราะฉะนั้นให้อดทนนิดนึง เป็นเวลาประมาณเกือบ 5 เดือนด้วยกันนะคะ ถ้านับจากวันที่ 3 มิถุนายนจนถึงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายน ก็ประมาณ 4-5 เดือน เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ ชาวลัคนาราศีเมษต้องอดทนในเรื่องการงาน ต้องพยายามหางานเพิ่ม ต้องขยันขนขวาย ต้องพยายามแก้ปัญหา ต้องพยายามที่จะ อดทน ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามา ก็ต้องสู้ให้เต็มที่ แล้วก็ อดทนให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาตนเอง อย่า ไปตามดวงดาวนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ดาวเดินปกติแล้วในช่วง 2 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงานจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้า จะมีโชคลาภจะมีการงานที่ก่อเกิดเรื่องของลาภผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จนถึงประมาณ 2 ปีครึ่งประมาณน่าจะเป็นประมาณปีพ.ศ. 2568 นะคะ ประมาณนั้น ก็จะมีโชคลาภในเรื่องของการงาน แต่รอให้ดาวเดินปกติก่อนนะคะ ในช่วงจังหวะ 4-5 เดือนนี้ก็อดทนนิดนึง แล้วก็พยายามขนขวาย พยายามหางานใหม่เสริม พยายามที่จะพัฒนาตนเองไปนะคะ ส่วนลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์ก็เป็นภพสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล ก็ได้ย่างเข้าสู่ราศีกุมในภพกรรมการงานเช่นกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 2 ปีครึ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนเริ่มเดินมนหมายความว่า การงานอาจจะไม่กระเตื้อง ความสำเร็จก็อาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ความเจริญรุ่งเรืองก็อาจจะ ไม่คืบหน้า ความสุขก็อาจจะอยู่แบบนิ่งๆ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างไกลก็อาจจะไม่มีนะคะ หยุดนิ่งอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไปแบบประมาณว่า ไปแบบนิดๆหน่อยๆไปแบบ ช้าๆไปแบบ ไม่ค่อยจะรุดหน้าสักเท่าไหร่นะคะในช่วงจังหวะนี้แต่หลังจากวันที่ 18 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ดาวพระเสาร์ก็เริ่มพักหมายถึงว่าถอยหลังนั่นเองเมื่อดาวถอยหลังความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการงาน งานอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือนำมา สร้างใหม่นำมาแบบปัดฝุ่นใหม่นำมา คิดใหม่ทำใหม่อะไรพวกนี้นะคะอาจจะริเริ่มเรื่องของการงานในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ด้วยอาจจะนำของเก่าที่เคยทำไว้ไม่สำเร็จนำมาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงก่อเกิดซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ จนกระทั่งจนถึงวันที่ประมาณ 7 พฤศจิกายนนะคะ ดาวถึงจะเริ่มเดินปกติแล้วหลังจากนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะเพราะว่าเมื่อดาวเดินปกติแล้วดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพสุภะก็เข้าสู่เรือนของ กรรมการงานมีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองตั้งแต่วันที่1แต่ช่วงจังหวะนี้มันเดินพักเดินถอยหลังเดินมนก็ทำให้มีปัญหานิดหน่อยนะคะประมาณ 4-5 เดือนให้ทนนิดนึงอดทนไปนะคะแล้วก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์พยายามเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานให้เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องนำมาใช้จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพมรณะได้เข้าสู่ราศีกุมภพสุภะไปตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2566 เป็นต้นไป 2 ปีครึ่งเช่นกันนะคะดาวพระเสาร์จะเดินในหนึ่งราศีก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่งไปสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพสุภะมรณะเข้าสู่สุภะก็จะทำให้ในเรื่องของความเจ็บป่วยการเดินทางมรดก ถ้าเป็นมรดกก็อาจจะได้มรดกเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางก็จะเดินทางและสร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองหรือถ้าเป็นการงานถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็สร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ถ้าเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยก็จะสามารถหาทางรักษาให้หายขาดได้นะคะหรือหาหมอที่ดีพบหนทางที่ดีในการรักษาสร้างความสุขให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ถ้าดาวพระเสาร์เดินปกตินะคะ แต่ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายนจนถึงวันที่ 18 มิถุนายนนั้น ดาวเริ่มมนแล้วเดินวิปริตแล้วนะคะ มนหมายความว่าย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ มรณะดาวพระเสาร์ก็อาจจะกลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนก็อาจจะ กลับมามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่ค่อยไปไหน หรือมรดกก็อาจจะไม่ได้ หรืองานออนไลน์ก็อาจจะนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วพอช่วงจังหวะหลังจาก 18 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ดาวก็จะพักหมายความว่าถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังทำให้เรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง หรือเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของงานออนไลน์ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของมรดกก็อาจจะถอยหลังด้วย หมายความว่าไม่เดินหน้า แล้วก็มีปัญหาต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลง ต้องสร้างความเจ็บป่วยให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ด้วยนะคะ อาจจะมีความเจ็บป่วยกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกลัคนาราศีที่กล่าวไปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ในช่วงจังหวะ 4-5 เดือนนี้ ได้ระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหา พยายามที่จะพัฒนาตนเองหาทางออกที่ดี และก็หาหนทางสำรองไว้ในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ แล้วดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มเดินปกติต่อไปจนถึงสิ้นปี เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ลัคนาราศีนี้ก็จะมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาหลังจากวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ